สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันกับการพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับจีรนันท์ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ โดยเริ่มวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ลักษณะอากาศจากมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นสิเป็นจังใดจีรนันท์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันค่ะ จากข้อมูลอุตุนิยมวิทยาค่ะ แผนที่ความกดอากาศ ในขณะนี้ค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะสิมีอากาศร้อน รวมถึงมีแนวลมพัดสอบ จากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมนำก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะนี้ มีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองรวมถึงลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ในขณะที่เห็นได้ว่ามีเมฆค่ะ เกิดขึ้นบริเวณจังหวัดขอนแก่นและชัยภูมิ รวมถึงด้านของจังหวัดสกลนคร นครพนม ประเทศลาว และประเทศเวียดนามค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นในขณะนี้จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนค่ะ เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออกของภาคคือจังหวัดสกลนคร และนครพนมค่ะ ถัดมาเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครเช่นเดียวกันค่ะ มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นทางด้านจังหวัดสกลนคร นครพนม ประเทศลาว และประเทศเวียดนามค่ะ โดยกลุ่มฝนกลุ่มนี้ค่ะเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของภาคค่ะ ต่อมาสรุปภาพรวมลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็สิมีอากาศร้อนในตอนกลางเว้นค่ะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง เป็นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนหลายค่ะอยู่ที่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี บึงกาฬ ชัยภูมิ สกลนคร และนครพนมค่ะ โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาคคาดว่าอยู่ที่ สามสิบห้า ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดของภาคมื้ออื่นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดมหาสารคามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นอยู่ที่จังหวัดเลย และจังหวัดนครพนมค่ะ การสะสมฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในตลอดช่วงเหตุให้การสะสมของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบแสดงเป็นสีเขียว และสีฟ้านั้นคือมีผลกระทบต่อสุขภาพค่อนข้างหน่อยถึงหน่อยมากค่ะ จากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงสิมีลมกระโชกแห้งเป็นบางแห่ง โดยส่วนหลายค่ะสิอยู่ทางด้าน ตอนบนของภาครวมถึงด้านตะวันออกและจังหวัดเลยค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแห้งนำค่ะ และวันที่ สิบสาม สิบสี่ ก็ยังคงมีฝนตกเป็นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พอวันที่ สิบห้า ไปก็สิเริ่มมีฝนตกมากขึ้นค่ะ รวมถึงในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายค่ะก็สิเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนมากขึ้น จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสภาวะอากาศในช่วงบ่ายได้อีก สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับจีรนันท์กับมีเพียงเท่านี้ค่ะ พ้อกันตอนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่